สวัสดีครับสวัสดีนานาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเราสหายสายคันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานมากนะครับ วันนี้ก็เอาซะหน่อยนะครับ วันนี้เราจะไปตก อ่า ปลากันที่ เกาะลอยนะครับ วันนี้ตอนนี้เราอยู่เกาะลอยแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเดินไปหา น้าลุงกับอ่าน้าตาลก่อนนะครับ ไปตกทางไหนกัน ไปไปเลยครับผม ครับผมเราก็เดินทางมาถึงหมายแรกของเราแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว มีโปรตาลกับอ่าน้าลุงตกอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะใช้อะไรตกนะครับ ไป นี่นี่สวัสดีนะลุงด้วยครับผม
สวัสดีครับ
หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปกันมานานนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่เกาะลอยนะครับ นี่ มาตีจิกกัน ก็ นี่ครับสมาชิกใหม่ของ ของอ่าค่ายนะครับ โปรตาลสวัสดีโปรตาลด้วยครับผม
ครับสวัสดีครับ
เดินทางมาจากพัทยานะครับ ปตีปตีอ่า เขาเรียกตีอะไรครับพี่
ตีไมโครครับ
ตีไมโคร
ครับ
ไมโครนี่ ร้องร้องเพลงได้ไหมไมโครเนี่ย
<laughs> อันนี้เหยื่อครับ
<laughs> นะครับ นี่ครับกำลังตีกันตอนเช้าๆนะครับ น้ำกำลังลงครับผม นะน้ำกำลังลง
ปลาวิ่งเยอะป่ะ
ติดโอ้ดู เรียกตีไมโครนะครับ
รถไมโครเนี่ยจิ
อืม
เอ็นเอจิ
ไหนนี่นะ อ๋อ เนี่ยครับเหยื่อเล็กๆเนี่ย
จิอาจิ
ส่วนใหญ่ตีปลาเลยนะพี่
ลงปลาสีขนปลาอะไรเนี่ย
อ๋อเนี่ยครับ อ่าดูครับ จะได้ปลากินหรือเปล่าวันนี้
แต่น้ำมันลงเลย
อืมน้ำมันลงด้วย ร้อนด้วยให้เป็นเหยื่ออะไรครับ ผมดูหน่อย
โอครับ
อ่า โอ้
เจ็ดกรัม
อันนี้เขาเรียกอะไรพี่
ไมโคร
ไมโครใช่ไหม
เจ็ดกรัมเจ็ดกรัม
อืม นี่ครับผมไปตีพวก ปลามันไล่กัดปลาเล็กนะ นะจัดเลยครับโอ้ แดดค่อนข้างร้อนนะขออนุญาตเสียงดังนิดนึงนะครับเพราะว่า มีรถวิ่งไปวิ่งมาตลอดนะครับสะพานบนสะพานครับตอนนี้ ได้ไม่ได้ติดตามมาอีกทีนึงครับผม ครับผมหลังจากที่ มา ตกตอนแรกนะครับก็คือย้ายหมายมาตรงนี้นะครับ มาเปลี่ยนหมายใหม่นะครับตรงหน้าหน้าศาลน้ำร้อนนะครับผม บรรยากาศเช้าๆลมค่อนข้างแรงครับ ก็ใส่อยู่ นะครับพี่หมายนี้ เงียบเลยใช่ไหม
เงียบเงียบครับ อันนี้เงียบเลย
หมายเกาะ
เกาะลอย
เกาะลอยครับผม ก็เดินตีทั่วเกาะนะครับ
ใจเย็นๆ
บางจุดเขาก็ห้ามนะครับผม ห้ามตกนะอย่างเช่นอ่า
ก็ด้านใน
ด้านในแล้วก็ฝั่งฝั่งวัดนะครับ ฝั่งวัดก็ห้ามนะครับสวยนะครับใครที่อยากมาเที่ยวเกาะลอย ข้ามไปตกปลาเกาะสีชังก็ได้ครับ ติดตามครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่า นี่ น้ำกำลัง ลงเลย ใส่อยู่ นะ ไม่ตึกไม่ตักเลยพี่ เงียบนะครับเงียบเลยเงียบอยู่นะ มาตีใต้สะพานดูบ้าง ปลาจะกินหรือเปล่า หอยค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วลุงก็ใส่อยู่ เหยื่อสดเขายังไม่กินเลยพี่ เหยื่อสดเขายังไม่กินเลย เรากุ้งตกเขายังไม่กินเลยบอกอย่างนี้ อ๋อ ปวดขานะครับผมเนื่องจากเมื่อวานก็ไปตก ที่อ่าง อ่างบางพระมานะครับไม่ได้ถ่ายให้นานาดู เดี๋ยวเราโอกาสดีๆครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูครับอ่างบางพระ เงียบ เงียบมาก <laughs> เหยื่อสดเขายังไม่กินนะครับผม ใช้กุ้งตกกันนะครับยังไม่กิน สำหรับใครที่จะนั่งเรือไปตกเกาะนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเรืออยู่ ค่าเรือประมาณสี่สิบบาทนะครับผม ไม่แพงครับไปตกเกาะสีชังไปตกหมึกตกอะไรได้นะครับ ที่เกาะสีชังนะครับผม ขึ้นตรงนี้ก็ได้หรือจะขึ้นอีกท่าหนึ่งก็ได้นะครับ โปก็ยืนตีข้างบนเนี่ย เป็นไงบ้างโป
น่าจะเงียบ
ไม่เงียบ
ไม่น่า work
เดินทางมาจากพัทยาเลยนะครับเนี่ย
มือหนึ่งอ่ะ
มือหนึ่งเลยนะครับตกทั่วฟ้าเมืองไทยมาแล้วครับผม มือหนึ่งและอีกมือหนึ่งอ่ะ
อย่างนี้
ก็
แห้วครับผม
แห้วนะครับวันนี้ก็
เต็มลังครับ แห้วเต็มลัง
อ่า แห้วเต็มลังครับผมวันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับครับ
เดี๋ยวไว้แก้แค้นใหม่ รอบหน้าน้ำลง
น้ำมันลงด้วยครับผม นะ เงียบมาออกกำลังกายถือว่ามาออกกำลังกายแล้วกันนะครับผม ตอนเช้าๆกำลังแข่งกำลังขานะครับ นะกำลังเดินกลับเดินทางกลับนะครับ
ขึ้นเรือลำนี้กลับปะ
<laughs> ไหนเนี่ยนะ โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ ก็อย่าลืมนะครับฝาก ติดตามช่องพวกเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีทริปหน้าทริปทริปตกหมึกดีกว่า
อืมทริปตกหมึก
ขึ้นเรือตกหมึกดีกว่านะ
อืม
เอกด้วย
มีโอกาสเดี๋ยวไป จะมีโอกาสเดี๋ยวไปนะครับ แล้วลุงก็ไปตกมาแล้วใช่ไหม
ตกมาแล้วตกมาแล้ว
ไปตกหมึกมาแล้วนะครับ
ตกหมึกพัทยา
พัทยานะครับไปกับโปตานนี่แหละครับขึ้นเรือนะครับ
เรือเรือไต่ทิศ
อืม
สนใจเดี๋ยวมีเบอร์ติดต่อให้ราคากันเองไต่ทิศ
อืม ครับผม อ่ะอย่าลืมฝากกด subscribe ช่องสหายสายคันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้า ไปไหนกันนะครับ ก็ขออภัยนาๆด้วยที่ ไม่มีเวลาทำคลิปเลย นะครับบางทีผมก็ทำงานประจำอยู่ ทำงานประจำด้วยนะครับ ต้องอาศัยวันหยุด เสาร์อาทิตย์ หรือวันนักขัตฤกษ์นะครับมาทำ แต่บางวันก็อยากทำแบบว่าน้ำมัน
ปลาหมูเยอะ ปลาน่าจะไล่เนาะ
น้ำมันก็ขึ้นช่วงนี้น้ำทะเลขึ้นค่อนข้างค่อนข้างดึกนะครับ
เบส หมึกวะ
ช่วงตีหนึ่งตีสองนะครับน้ำทะเลขึ้น ไหน หมึกหรือ หมึกอะไรเนี่ย
หมึกกระดองเนี่ย
โอ้โหเอาดิพี่หมึกกระดองอ่ะ ตีตีไปดิมันจะกินหรือเปล่า <laughs> ก็อย่าลืมนะครับฝาก ช่องของพวกเราด้วยนะครับสายสายคันนะครับ ก็จะพยายามทำช่องให้แบบว่า เยอะๆนะ <laughs> ทำคลิปลงพยายามจะทำคลิปลงบ่อยๆนะครับ ขอเป็นกำลังกด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ นะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ